ไม่ได้นะไม่ได้ท่านพี่ไม่ได้นะไม่ได้
ข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้าเช่นกัน แต่ข้าจะอยู่กับเจ้า
ท่านพี่
นานจี้เฟิง ท่านอย่าใช้อารมณ์ พวกท่านรักกันลึกซึ้งข้าเข้าใจแต่ท่านมีหน้าที่รับผิดชอบ ท่านจะทำผิดต่อฝ่าบาทและชาวเมืองเหอหมานไม่ได้ เราสำนักมือปราบตรวจสอบ ก็จะให้คำอธิบายกับท่านพาตัวไป
ใคร ใครกล้าขยับ จีเย่ จีเย่ จีเย่
เร็ว
จีเย่
เร็ว
เจ้า
เร็ว
ทำไมเจ้าโง่ขนาดนี้ฮะทำไมเจ้าโง่ขนาดนี้หมอเหยียนจะรีบช่วยนางเร็วเข้า
เร็ว
หมอเหยียน
เขาไม่ควรมีชีวิตอยู่ และคงไม่รอดแล้ว
ใครบอกว่าเจ้าไม่รอดใครบอกว่าเจ้าจะไม่รอดเจ้าต้องรอดสิจีเย่เจ้ามีชีวิตต่อไปได้เจ้ารู้ไหม
ข้าถูกไต่สวนไม่ได้ พวกเขาไม่มีทางปล่อยท่านไปแน่ ข้าอยากให้ท่านมีชีวิตอยู่ มีเพียงข้าตาย ท่านถึงจะมีชีวิตรอด
เจเย่
ทำไมเจ้าถึงทำเช่นนี้
บางทีสักวันหนึ่ง เจ้าอาจต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกเหมือนข้า เมื่อคนที่เจ้ารักที่สุด จิตสำนึกและความศรัทธามาอยู่ต่อหน้าเจ้า จะต้องละทิ้งสิ่งหนึ่ง เมื่อถึงตอนนั้น เจ้าก็จะเข้าใจข้าเอง ความรู้สึกแบบนั้น จิตใจเหมือนตกอยู่ในนรก
เจเย่ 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 เจเย่
เจ้าอยากช่วยทุกคนตรงหน้า
用的岸，
อยากช่วยคนให้มากขึ้น เป้าหมายของพวกเรา
我落单。
เหมือนกันมาแต่ไหนแต่ไร
ข้าก็เชื่อเจ้า
你的影照来，我心里早开一扇窗，
ข้าจะกลับเมืองหลวงแล้ว
一切好恍然。你窥见他出战，请允许我心如此的冒犯。那有念想不断断，几经轮番才被你赶。可惜你也羞涩万方。我也曾迷恋千万山，却被你一眼招安。倘有几颗环，能否心动时就服软？若你也能慷慨解囊，赠我几分暖，不至于我日夜纠缠无望。梦中安放多少多方多慌多盼。
เหยียนหนานซิง เหยียนหนานซิง เจ้าจะไปไหน
ไม่เกี่ยวกับเจ้า
กุยเฉาทำร้ายคนมากมาย ถ้ากุยเฉาแพร่กระจายต่อไปก็จะมีคนตายอีกมาก ข้าไม่ได้มีความกล้าหาญมาถึงเหอหมานคนเดียว พี่น้องที่ข้าเชื่อใจที่สุดล้วนอยู่นอกเมือง รอคำสั่งจากข้า พวกเขามีแผนการขั้นตอนที่รอบคอบ
ดังนั้นเจ้าถึงหลอกข้า เจ้าบอกข้าว่าเจ้าเชื่อข้า พวกเราเป็นสหายกันแต่เจ้ากำลังหลอกใช้ข้า เจ้าไม่เคยผ่านความยากลำบาก เจ้าไม่รู้ว่าข้าเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง ชีวิตของข้าแย่งกลับมาจากเงื้อมือของสวรรค์ ข้ายังมีคนอีกมากมายที่อยากเจอแต่ยังไม่ได้เจอ มีหลายเรื่องที่อยากทำแต่ยังไม่ได้ทำ ข้าไม่ได้เก่งกาจเท่าเจ้า ข้าไม่มีคุณธรรมและภารกิจเช่นเจ้า แต่ชีวิตของข้าเป็นของข้า ใครก็ไม่มีสิทธิ์เอาไป
何时也，单敢在略尽一筹，今天你依旧
ของของเจ้า
不推脱。
ข้าคืนให้เจ้า
眼前梦，眼前人如旧。风满楼，红衣空谁君王？
ท่านพี่ยังหยิ่งเหมือนเดิมไม่เคยเห็นใครอยู่ในสายตา
นั่นซัวหลัวไม่ใช่แขกสตรี ซัวหลัวเหรอ ขอโทษด้วย เมื่อครู่ข้ากำลังคิดเรื่องงานไม่ได้ดูให้ดี
ครั้งก่อนยังพูดได้ว่าฟ้ามืด แต่วันนี้ฟ้าสว่างอยู่ ท่านพี่จะอธิบายอย่างไร
ทำไมเจ้าถึงมาช้านัก
วันนี้องค์รัชทายาทมีเรียนเช้า ฮองเฮาลากข้าไปรำลึกความหลัง ย่อมต้องมาสาย
เข้ามาทางนี้
ค่อยเดินนะขอรับ ผ่านมาแล้วก็อย่าผ่านไปกินนิดดื่มหน่อยให้ท้องอบอุ่น แม่นาง ร้านข้าไม่ใหญ่ท่านไม่ต้องกลัวท่านลองดูว่าอยากกินอะไร
เออ
<laughs>
เออ
เอ๊ะ
อืม <laughs>
<laughs>
ไปสิ
อ่ะ
อืม
เชิญนั่งขอรับ ท่านจะกินข้าวหรือว่าเข้าพักล่ะ
<laughs> เอาชาร้อนมาให้ข้าก่อนข้าจะได้คลายเหนื่อยแล้วยกอาหารอร่อยในร้านของเจ้ามาให้เต็มโต๊ะเลย
อ๋อได้เลย เต็มโต๊ะเหรอ <laughs> ท่านกินคนเดียวเหรอ
ดูถูกข้าเหรอ
คือเกรงว่าท่านจะกินไม่หมด เดี๋ยวนี้เลยขอรับ <laughs>
โอ้ยดูสิ
ดูสิ
กินเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
กินคนเดียวเยอะขนาดนี้เลย
อดอยากก็จะตัวไหมกินอยู่คนเดียว
ไม่แตกแล้วนะ
น่ากลัวนะเนี่ย
<laughs>
กินได้อย่างไร
อ่า
โอ้โอ้โอ้โห
กินเก่งเกินไป
แม่นางกินเก่งมากจริงๆ เอานี่ไว้ล้างปากขอรับ
อืม น้องชายอาหารร้านเจ้าถูกปากข้าจริงๆเพื่ออาหารดีๆของร้านเจ้าข้าขอพักอยู่หลายวันหน่อยเจ้าเปิดห้องให้ข้า2 วันก่อนแล้วกัน
ได้เลยขอรับข้าจะไปจัดการเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
ข้าเห็นร้านของเจ้าอยู่กลางเมืองหลวงกิจการก็ดีขนาดนี้คิดว่าเจ้าคงมีประสบการณ์เยอะ
อืม
หน้าตาก็ฉลาดทั้งยังถูกชะตา เออถ้ายังไง ข้าถามอะไรเจ้าหน่อยเจ้าว่าสะดวกหรือไม่
เออ <laughs> สอบถามเรื่องราวเหรอไม่ค่อยสะดวกขอรับ
อาโถเอ้ย น่าเสียดายมากเลย
จะอุ้ย
หืมไม่สะดวกเลยใช่ไหม
โอ้ยสะดวกขอรับ
แม่
<laughs> ท่านว่ามาถ้ารู้ข้าจะบอกไม่หมกเม็ดเลย
คืออย่างนี้ ตลาดผีเหรอตลาดมีผีเหรอ
อืมตลาดผีอยู่ในเขตฟานโฮผู้เร่ร่อนต่างแดนเยอะผู้คนหลากหลายคนชั่วพลุกพล่านไม่อยู่ใต้กฎหมายของเมืองหลวง
อ๋อ อะน้องชาย เจ้ารู้เยอะดีนะ เล่าให้เยอะกว่านี้หน่อย
ดังคำกล่าวว่าโจรมีเส้นทางโจรขุนนางมีเส้นทางขุนนางตลาดผีมีการค้าที่เป็นความลับ รวมถึงการซื้อขายข่าวหากแม่นางอยากสืบข่าวสถานที่ที่ดีที่สุดในเมืองหลวงก็คือตลาดผ
ฮะ
ี
เช่นนั้นข้าควรจะไปหาใครล่ะ
เอ๊ะ ชื่ออะไรนะ ว่าติดอยู่ที่ปากแล้วนึกไม่ค่อยออกเลยอะชื่อไอ้ยาไอ้ยาติดอยู่ที่ปากแล้วคิดไม่ออก
ชื่ออะไรล่ะ หืม
<laughs> นี่เตรียมไว้ให้ท่านนานแล้ว
เท่าแก่เฉา
ตลาดผีมีคนมากหน้าหลายตาอย่าก่อเรื่องใหญ่โตเกินไป
รับทราบ
ข้าต้องการจับได้คาหนังคาเขา
รับทราบ
นายท่านทั้งสอง ใต้เท้า
สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง
พวกเขาระวังตัวทุกครั้งที่มาล้วนเป็นหน้าใหม่ที่ไม่เคยมาก่อนที่ท่านจะมาคนที่เข้ามามีหน้าใหม่ทั้งหมด3 คนมีคนจับตาดูคนแรกคือแม่นางที่เต้นรำอยู่อีกคนเป็นคนที่ส่งผักเพิ่งมาใหม่ ยังมีสตรีรุ่นอีกคนเมื่อหนึ่งชั่วยามก่อนก็เข้ามาแล้วยังเดินเล่นไปทั่วไม่รู้ต้องการอะไรรหัสลับพวกเขาคือวันนี้จันทร์เต็มดวงนอกจากรหัสลับผู้ติดต่อและผู้เก็บสินค้าตามมีตราคำสั่งเมื่อรวมตราจึงสำเร็จ
หน้าใหม่ที่เข้ามาทีหลังข้า ก็อย่าได้ปล่อยไปจับตาดูให้ดี
เรียบร้อยกินให้อร่อย
แต่เท้า ความสนใจของผู้หญิงคนนี้ล้วนอยู่ที่การขายการแสดงหากมารับสินค้า อย่างไรก็ต้องหาคนติดต่อสิ
ไม่เพียงเท่านี้ นางอาจจะ พนันว่าจะหมุนกี่รอบ
นี่ก็เดาได้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้เดา เจ้าดูคนข้างๆนางสิ ที่ตีกลองอยู่
784
โอ้ยท่านนิเทพเกินไปแล้ว
ไป ลงไปดูกัน
แต่เท้า พวกเราถูกตามมาตลอดทางแล้วจะ
สลัดนางทิ้งซะ